ที่น้ำอิ่มตัว ดินอิ่มตัวด้วยน้ำ แต่ รากข้าวเนี่ยใช้ประโยชน์จากดินจากน้ำในดิน ไม่จำเป็นต้องอิ่มตัว แค่มันมีความชื้นระดับหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นประโยชน์กับรากข้าวนะครับ เนี่ยลองลองมาดูนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของรู รูที่สี่ อ๋อ
อยู่ดินเหนียว
ดินเห็นไหมครับ มันดึงน้ำจนชื้นเกือบมาถึงหน้าผิวดินเลย อันนี้คือ สิบห้า เซน
อืม
นะครับ
ดินทราย อืม
อันนี้ขนาดดินทรายเนาะ มันก็เป็นประโยชน์รากข้าวเนี่ย ก็จะใช้ประโยชน์จากน้ำตรงนี้ได้อยู่ ไม่ถือว่าก็เป็นแห้งมากนะครับ อันนี้คือต่ำเกินไปละ เห็นไหมครับ มันต่ำเกินไปเนี่ย ข้างบนอยากแห้ง แห้งละ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้วิธีการฝัง ถ้านาเราเนี่ย นาเราไม่เสมอกันเนี่ย ให้เราไปฝังส่วนที่สูงที่สุดนะครับ แต่ห้ามฝังบนคะนาเนาะ
ฝังในแปลงนา
ให้ฝังห่างจากคะนาไปประมาณเมตรถึงสองเมตรนะครับ แล้วหาส่วนที่เราลงไปดูได้ง่ายๆนะครับ ทีนี้ถ้าถามต่อว่ามี ถ้าเกิดมีนาหลายไห่เด้
เออถ้ามันเป็นขั้นบันไดได้ครับนี่
อืม
เป็นขั้นบันได
ให้นึงเลยให้นึงเป็นสัน
อืม
เป็นขั้นบันไดเนี่ยให้เลือกฝังในนาส่วนบนสุด
ครับนี่ครับ บนสุด
อ่าครับ แล้ว เวลาถ้าจะฝังเสาหลักเดียวก็ได้ ไอ้ฝังท่อเดียวก็ได้
ครับ
แต่ ต้อง เวลาเอาน้ำเข้าครั้งแรกอะครับ ที่ผมบอกก่อน ก่อนที่จะหว่านปุ๋ยอะเนาะ
ครับ
ต้องไปวัดก่อนนะว่าทุกแปลงต้องสูงสิบเซนเท่ากันทั้งหมด หรือถ้ามันดูยากเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อก็เอาท่อเนี้ยไปฝังทุก ทุกแปลง
มันก็ไม่เสียหลายครับเพราะว่า
อ่าครับ
เอาเอาท่อขนาดน้อยกว่านี้ก็ได้ไหม
สี่เมตรเออสี่สี่เมตรมันก็ได้
น้อยก็ได้ครับ
อ่า
หลายสิบท่อนอยู่ครับ
เอ้ยแต่ถ้าเล็กเกินไปเนี่ย
ท่อน
มันจะมองไม่เห็นรู
มันจะดูยาก
นะก็เอา
ครับ
แล้วเวลาเราล้วงเอาดินมาตอนฝังเอาดินออกมามันจะเอาออกยาก
สองนิ้วนี่ก็ ถูกไปอยู่
ใช่ใช่ครับ ถ้าเกิดดินมันตกลงไป
เพื่อจะเพื่อจะเอามือล่วงลงได้เนาะถ้ามันเล็กเกินไปมันก็ มือ
สุกบ่ได้
ไม่บางที
ล่วงไม่ได้
<laughs> น้อยโพดเออ
เนี่ย เวลาเราเอาฝังในดินไปนานๆนะครับ
อืมให้มันน้อย ครับ
ดินอย่างมันตกหล่นลงไป
ครับ
หรือเศษไม้เศษอย่างเราก็ดึงออกได้เนาะ
ปลาบืนตกลงไปก็ได้ปนย้อนอยู่
เออ เออ
<laughs> นี่
พอได้ดักปลาได้อยู่เลย
อืม
น่ะ
อ่า
ก็มีประมาณเท่านี้ครับ จาก การฝังท่อเนี่ยมีข้อสงสัยยังบ่ครับ
ฝังช่วงเขาก็ใส่ปุ๋ยดีเนาะ
อ๋อฝังเนี่ยฝังตั้งแต่แรกเลยครับพ่อ
เริ่มแรก
โอ้ตัวแรกเลย
แม่นครับ
หลังจากวาน
อันนี้อันนี้อันนี้ระดับน้ำเนาะ
อ๋อ
บ่ละวานไถ
เดี๋ยวเลย
คัน
อันนี้แล้วเนี่ยล่ะไถไถ
คัน
ว่านเขาเลี้ยว
แล้ว
วันเข้าแล้วเพราะว่าเขาจึงได้เห็นระดับ
ไถหวาน
ตอนตอนที่มันแห้งนะครับ
เอาส่งน้ำทิ่มแล้ว
เผากับสุดแห้ง
ต้องวันต้องไปฟังตอนที่มันอยาก คือว่าน้ำบ่ท่วมเนาะเพราะว่าถ้าน้ำท่วมเฮาสิบ่ฮู้เด้ว่าส่วนใดสูงส่วน
ไปงมตัว
อ่า
ใดต่ำ
งมคืองมกับปูเนาะ
<laughs>
ครับ อ่าอยากซึมซึมแล้วกลุ่มนี้หิวข้าวแล้วเที่ยงครึ่งแล้ว
เดี๋ยวนะถ้าถ้าดินเหนียวต้องถึงระดับไหนนะค่อยเติมน้ำ
อ่าดินดินเหนียวเนี่ยระดับสุดท้ายแล้วครับเนี่ยส่วนใหญ่เป็นดินเหนียวทั้งหมด
ครับ
รูที่สี่
เออสี่
รูที่สี่
รูที่สี่ต้อง
รูที่สี่
ตัวนี้เนอะ
ไม่อันนี้เราเอาดินทรายมาเป็นตัวแทน
มันขี้แห้งให้มันแห้งไปเรื่อยหรอกครับที่เรารับปียังเติม
แม่นแม่นครับ
อืม
แห้งนี้เราเบิ่งเข้าเบิ่งจากน้ำ
เบิ่งน้ำในท่อ
น้ำในท่อ
น้ำใน
ใช่ไหมถ้าถ้าเกิดว่าดูก็คือดินเหนียว
นี่
น้ำอยู่ระดับ
ดินเหนียว
เท่านี้
น้ำระดับนี้
ให้มาดูตรงนี้
เราต้องเบิ่งน้ำใน
มาดูนะครับมาดูน้ำ
มาดูว่าเป็นตัวอย่างครับถ้าของผู้ใดดินเหนียว
น้ำในท่อ
ต้องให้น้ำอยู่ระดับนี้เนาะค่อยเติม
เบิ่งไงโรยดินเหนียวกับดินทรายนะข้างหน้าดินเหนียวดินทราย
กำลังดินเหนียว
เอามันเป็น
ดินเหนียว
ครับดินเหนียวต้องให้อยู่ประมาณหู้นั่นเนาะ จะคอยเติมน้ำเขาด้วยครับบ่แม่นว่าลดลงไปหู้เดียวเฝ้าเอาน้ำเขาเด้อ <laughs> มันเปลืองน้ำ
ให้มันลดระดับสุดท้ายไปเนาะได้เหนียวเนาะ
ครับ
เติมที่แรกก็ให้มันเหลืออยู่
เห็นว่ามันยังเห็นว่าเบิ่งข้างหน้าแห้งๆเลยเนี่ย
อืม
แต่ทางใต้นี่ยังเปียกเลยนี่
ครับ
อ่ะถ้าดินทรายต้องประมาณนี้ครับ
ครับดินดินทรายนี่ตัวนี้นี่รูที่สาม
ดินทรายเบิ่งหู้นี่นะครับ
รูที่สาม
เริ่มดีนิ้วใช่
ครับ เห็นบอกสุดท้ายพูดแต่ว่าเห็นเห็นน้ำมันยังชื้นดินมันยังชื้นอยู่นะ
ต้องเติมเข้ามา
เข้าไป
เติมเข้ามาระดับ
น้ำเบิ่งขึ้นนะเพื่อไปเห็นอยู่หน้าเจ้าของเป็น
นี่ดินร่วน
เกือบแตกเขิบพุ่นแล้วครับ
ซ้ำนี่ได้ไหมดินเหนียวมันลงซ้ำนี่จังเติมน้ำเขา
หน้าดินนี่ครับพอพอสูงสุดเนาะ
ครับ
เออใต้ปนเหนียว
ดินร่วนบนทราย
ยึดตามตัวนี้ก็ได้
แต่ผิวดินเนี่ยครับ เวลาเราขุดขุดดิน
คือ
ขุดดิน
เอาประมาณซ้ำสองระดับนี่
แล้วเอาอันนี้ลงไป แล้วก็ให้ตัวนี้เสมอผิวดิน แล้วก็ถมแม่นครับ แล้วก็ถมไปเลย แล้วปัจนี้เวลาเราเบิ่งน้ำเรามาส่องเบิ่ง
เดี๋ยวท่อท่อสิแจกให้หลังอบรม
ของของแม่ดินเหนียวหรือดินทรายครับ
ดินเหนียว
ดินเหนียวนี่รูนี่เลยรูสุด
มันลงฮอดพี่เดี๋ยวก่อนเออจังเติม
ยังเติม
เติมขึ้นมาฮอดพี่คือเก่า
มันก็เป็นดินทราย
ฮอดหน้า
บ่อแล้วครับ เติมมาฮอดเติมเติมมาฮอดอ่า ทีนี้เราไปวัดเด้อ
มันหล่นลงไป
หลังจากนี้เรากลับบ้านไปเราเอาตลับเมตรนะครับหรือเอาไม้บรรทัดก็ได้วัดลงมาห้าเซนแล้วก็ขีดไว้เลยครับ
เติมน้ำฮอดพี่
ครับแม่นบากไว้บากไว้
แล้วก็เติมน้ำเข้าไปกัน
แม่น
น้ำอยู่ตรงนี้
ครับน้ำน้ำตน้ำตรงนี้ แล้วเราก็ปล่อยให้มันลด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 ลงมาถึงตรงนี้ค่อยเติมน้ำเข้ามา จนถึงเราจะใส่ปุ๋ยครั้งที่สองแล้วครับเราถ้าใส่หลังจากใส่ปุ๋ยครั้งที่สองแล้วไม่ต้องให้ลด คือให้มันต่ำไม่เกินห้าเซนจากผิวดินนะครับ ก็คือรักษาระดับน้ำไว้เลย
ครั้งครั้งที่สองจากมือใส่ปุ๋ยนะครับ
ครั้งที่สองใส่ปุ๋ยเมื่อห้าสิบสี่มื้อ
ห้าสิบสี่
อ่ะสำหรับคนที่ใส่ปุ๋ยสองเทื่อ
วันวันครั้งที่แรกสิบสี่มือ
ครับ ครั้งแรกสิบสี่ เข้าใจง่ายๆว่าตั้งแต่วันที่ห้าสิบสี่ไปจนถึงวันที่ร้อยเนี่ยอย่าให้น้ำมันบก
ครั้งแรกไม่เกินวันที่สิบเจ็ด
ปุ๋ยก็บ่ต้องใส่อีก
ครั้งที่สองไม่เกิน ห้าสิบสี่
ครับห้าสิบสี่ครั้งสุดท้ายห้าสิบสี่บางคนเขาใส่สามครั้งอ่าครั้งสุดท้ายเนี่ยไม่ให้เกินห้าสิบสี่แต่ใครใส่สามครั้งเนี่ยครั้งที่หนึ่งเนี่ยวันที่สิบสี่เนาะหรือวันที่สิบเจ็ดก็ได้
ครับ
ครั้งที่สองเนี่ยวันที่สามสิบครั้งที่สามเนี่ยวันที่ห้าสิบสี่ครับแล้วตั้งแต่วันที่ห้าสิบสี่เป็นต้นไปเนี่ยห้ามให้น้ำแห้งให้น้ำคงไว้ไปตลอดจนถึงวันที่ร้อยแต่ตั้งแต่วันที่ศูนย์เนี่ยเนาะที่เราวันที่หว่านข้าวไปจนถึงใส่ปุ๋ยครั้งแรกวันที่สิบสี่นะครับ ตั้งแต่วันที่สิบสี่เป็นต้นไปเนี่ยปล่อยน้ำเข้าแล้วก็ปล่อยให้มันลด ปล่อยน้ำเข้าปล่อยให้ลดจนถึงวันที่สิบสี่เอ้ยวันที่ห้าสิบสี่พอวันที่ห้าสิบสี่แล้วก็คงน้ำ
เกิดช่วงรดน้ำ
อันนี้นะครับง่ายเป็นลด
เพราะว่าเขาก็
แมนครับแมนแมนผมถึง